Good morning ครับทุกคนนี่คือเกาะกูดคาบาน่านะครับ นี่ที่พักเยอะมากนะที่พักไปถึงข้างหลังเลยทุกคนครับ เราจะตื่นเช้าหน่อยนะฮะ6 โมงแล้วทุกคน ทะเลเช้าๆไปจนถึงเที่ยงสายเย็นเลย นะฮะจะสวยมากนะครับจะบอกให้ เมื่อวานเราเดินไปทางขวาไปตรง ท่าเรือน้ำลึกจะเห็นฝูงปลา ฝูงปลามหาสมุทรโอ้โห มหาศาลจริงๆ ทุกคนสวยมากอยากจะไปอีก เพราะว่าเมื่อวานเอาแต่ถ่ายรูปถูกไหมครับ ไม่มีเวลาดูเต็มๆแล้วก็เดินทะลุไป แล้วก็ไปออกด้านหลังตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้ดูบ้างซ้ายมือไปดูตรงเนี้ยฮะ นะครับ แถวแถวใต้สะพาน ตรงนี้ ข้อจุดแข็งของเกาะเนี่ยฮะเกาะกูดคาบาน่า ก็คือเราจะไม่มี อะไรลุกล้ำไปในทะเลเลย แต่การลุกล้ำไปในทะเลนี่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีอะไรนะ การมีสะพานท่าเรือน้ำลึกมันก็ดีไงแต่ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกาะกูดคาบาน่าที่เป็นชายหาดเยอะกว่าที่อื่น แล้วก็ ทะเลก็เล่นได้เต็มที่เลย ดอกไม้ตรงนี้ก็หอมมาก ดอกอะไรก็ไม่รู้หอมหวานเหมือนดอกรสสุคนนะฮะทุกคน นักท่องเที่ยวยังไม่ตื่นกันนี่ฮะ คลื่น เดี๋ยวพอแดดเริ่มขึ้นจะยิ่งสวยนะครับ ทุกคนนี่ตอนเช้าๆ จะเห็นว่าทะเลยังแบบ ธรรมดาธรรมดาตามสีท้องฟ้าใช่ไหมท้องฟ้ายังไม่น้ำเงินฟ้าจัดทะเลก็เลยยังไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ที่แน่ๆพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับ ทุกคนเกาะกูด นะฮะ ภูมิใจเนาะยิ่งเรามีข่าวว่าเขมรมันจะเอาเกาะกูดคืนจะเคลมมันต้องเคลมอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเฉียดฉิวอยู่กับพื้นที่ของมัน ประเทศของมันอยู่ติดกับเรานึกออกไหมทำนองนั้นแหละ ถึงเราบอกเราภูมิใจในความเป็นเกาะกูดเกาะช้างเกาะหมากไม่นั้นนะ ถ้าตราดเป็นของเขมรเราไม่ได้เอกราชนะฮะ เราก็คงเป็นเขมรไปแล้ว เราก็คงสูญเสียเกาะอันงดงาม นะฮะนี่เกาะกูดคาบาน่าต้นมะพร้าวเยอะมาก โหทรายจะละเอียดมากทุกคน นะครับ เขาบอกจะมีหาดลับใช่ไหมหาดส่วนตัว หาดคุ้มนางพญาของแถวเกาะช้างเนาะก็นั่นก็เลิศเหมือนกันก็เลิศ น่าสนใจนะฮะทุกคนน่าสนใจ แต่เดี๋ยวเราจะไปเสือดำโกไปขึ้นเรือเที่ยงครึ่งทุกคน แล้วก็เราก็จะถ่ายคลิปบรรยากาศบนเรืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงท่าเรือแหลมศอกก็จะทานข้าวตรงร้านนางพญารีสอร์ทตรงนั้น นางพญารีสอร์ทเป็นร้านอาหารติดกับแหลมศอกเลยทุกคน นี่ผีเสื้อผีเสื้อสวยมากเลยทุกคนนี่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  ผีเสื้อ ว้าวผีเสื้อทะเลทุกคนนี่นี่นี่ สีเหลืองเหลืองเห็นไหม สวยนะนี่ จะไปไหนจ๊ะเธอ นี่ครับทุกคน สวยไหมสวย นู่นนี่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  เราเดินมาตรงนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำทะเลสามารถเล่นได้เหมือนสระว่ายน้ำอะครับไม่ลึก สามารถลงไปถึงตรงนั้นได้เห็นไหมคนไหมเห็นคนลงไปเลยสะพานไปอีกเห็นไหม ไม่ลึกครับทุกคนเล่นน้ำได้ เดี๋ยวเดินไปท่าเรือดีกว่า ท่าเรือจะมีปลาเยอะแต่ตรงนี้ไม่ค่อยอ่ะทุกคนไม่เป็นเพราะอะไร แต่ตรงนู้นน่ะมันจะแบบโอ้โหเยอะมากเห็นว่ามีหอยนางรมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกันแต่เราเดินไปตรงนี้ก่อนไปขึ้นสะพานนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคน น้ำทะเลจะใสระดับหนึ่งเลยทีเดียว หนาวไหมจ๊ะฝรั่ง นี่ค่ะเดินไปสวยงาม นี่ค่ะเกาะกูดคาบาน่าเห็นไหมเดินไปตรงสะพานท่าเรือน้ำลึกตรงนั้นสวยมากเขาบอกสวยกว่าตรงนี้อีก ตรงนี้จะเด็กๆแต่ตรงนี้ดีตรงที่ว่า เขาจะอาบว่ายน้ำได้ไม่ลึกมากเห็นไหมฮะทุกคน เห็นท้องทรายได้ เห็นท้องทราย เห็นผืนทรายทุกคน
Sunrise.
So you like Thailand? So you come here
Yes, I love Thailand.
every year?
Yes, every year in winter.
Okay, nice. Hold on. The sun is rising.